บายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนำวันนี้เฮาสิพามาเลาะย่างเบิ่งแถวเอ่อแชแถวไชน่าทาวน์เนาะอันนี้แถวแถวนี้เขาจะฮ้องว่าตลาดจีน เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งนำกันเนาะสบายดีทุกคนวันนี้เฮาสิพามาย่างเลาะแถวเอ่อแถวตลาดจีนเนาะอันนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งที่อยู่บอนไชน่าทาวน์นี่แหละเขาเปิดโหมดกันสั่นแล้วมันจะภาพซ้อนเด้อทุกคนขออภัยนำเพราะมันบ่แจ้งดีนะอืมอันนี้ก็เป็นวัด วัดทรงซานแม่นจั่วบ่นั่นแม่นหยังวะเนี่ยวัดทรงซานเราเคยเข้าไปเทื่อหนึ่งละแต่ว่าเราจะบ่บ่เข้าไปถ่ายอยู่ในเพิ่นเนาะเอ๊ะภาพมันซ้อนน่ะอยู่แถวแถวนี้ก็ยังมีร้านร้านเขาเจ้ายังเปิดอยู่เด้อร้านขายเมี่ยนเออเปี้ยนหมินข้อยยังจื่อว่าตอนสมัยข้อยเคยมานะหนังสือลาวนี่แทบจะบ่เห็นเลยนะมันแทบจะมีน้อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเขาให้เอาภาษาลาวขึ้นก่อนจั่งซี้เนาะตอนนั้นข้อยมาเห็นนะที่ร้านเป็นคนของคนไทยก็จะมีแต่ภาษาไทยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ภาษาไทยมันบ่มีเลยนะคือว่าบ่เห็นร้านใดเขียนนะเพราะว่าภาษาลาวกับภาษาไทยมันก็คล้ายกันอยู่แล้วหั้นนะทั้งลมในห้างก็ยังเปิดอยู่เด้แรงงานพม่าเนาะเนี่ยมานี่นะฮะภาพมันจะซ้อนกันนะทุกคน ขอโทษนะนี่กลางคืนเขาก็สิเฮ็ดจั่งซี้เนาะเฮ็ดรูปปั้นอิหยังภาพมันมันแลงแล้วภาพมันจะซ้อนกันเพราะเราเปิดโหมดกันสั่นอะนะร้านนวดตีนสปาเออร้านนวดนวดตีนสปา แถวนี้ส่วนหลายจะเป็นร้านสปาหลายย่างเลาะขึ้นมาเทิงเอ่อจุดนี้เนาะเขาคือบ่เห็นเขาเปิดนะบ่มีร้านใดเปิดติบ่ย่านนี้เป็นย่านเอ่อตลาดจีน แต่ก่อนนี่คนเต็ม คนทั้งนักท่องเที่ยวทั้งภายในแล้วก็ต่างประเทศนะ T three China บริเวณนี้กลางคืนเขาสิปลูกดอกไม้เนาะแล้วก็แต่ละจุดเขาจะเฮ็ดรูปปั้นจั่งซี้อันนี้ก็เป่าขลุ่ยแล้วก็แม่นหยังวะอันนี้คือเปียโนอิหยังพู้นเลยบ่สร้างห้อง ย่างเลาะไปเบิ่งนำกันเนาะ แถวนี้แถวตลาดจีนหรือว่าเอ่อแบบจีนดั้งเดิมหั้นนะเขาจะเฮ็ดจั่งซี้ ส่วนว่าลาวเฮ็ดแบบลาวก็มีเนาะแต่ว่าอยู่เกาะดอนซาวพู้นอันนั้นน่ะ เราไปบ่ได้เทื่อเนาะช่วงนี้เขาบ่ให้เข้าเทื่อเพราะว่าเอ่อช่วงโคละเอ่อโคบะระบาดของพยาธิโควิดเนี่ย บางร้านก็ยังเปิดอยู่แต่ว่ามันบ่มีนักท่องเที่ยวแล้วนะ นี่ สิงโต แฮ่งมืดแฮ่งแลงภาพมันก็แฮ่งซ้อน เลาะไปหน่อยหนึ่ง ย่างจนสุดนี่ล่ะ คนส่วนว่าตัวเหลืองๆตึกสีเหลืองสีส้มนี่นะ อันนี้แม่นเอ่อโรงแรมแห่งดอกงิ้วคำเนาะก็คือของคาสิโนหั้นแหละตัวใหม่แต่ว่าเพิ่นบ่ทันเปิดเทื่อ เขาสร้างนี่ประมาณ สามสี่ ปีพุ่นได้อันนี้นะบักใหญ่ๆสูงทั้งหมดประมาณซาวกว่าชั้นนี่แหละ แล้วก็เพิ่นจะเฮ็ดอันตัวสร้างอยู่เทิงพุ่นน่ะ อยู่ชั้นที่ประมาณที่หกที่เจ็ดนี่แหละ ทางเส้นนี้แหละข้อยว่าอัน นกแอะเออนกเอี้ยงหั้นน่ะหลายนกเอี้ยงหรือว่านกขุนทองหั้นนะ หลายคักหลายแน่เส้นนี้น่ะเนี่ยเพราะว่า เส้นนี้หั้นอันหนทางมันเขาเจ้าจะเอาอัน ต้นปาล์มเนี่ย ต้นปาล์มอะอันนี้เขาฮ้องจั่งใด ต้นมันคือต้นมะพร้าวนี่นะ เขาจะปลูกจั่งซี้เนาะ แล้วก็นกเอี้ยงนี่มันมักจะอยู่ต้นมะพร้าวซี้นะ นี่ เส้นนี้นะ เขาสิเอาต้นปาล์มนี่ใส่นกเอี้ยงบักหลายๆ อันนี้เป็นนก นกอันนี้เป็นนก ภาษาบ้านข้อยฮ้องนกจอกฟ้านะ อันนี้นะ เนี่ยๆนกเอี้ยงนะบักหลาย เต็ม นี่ๆๆ นี่ดูมึงดู เดี๋ยวเขาสิย่างกลับเนาะ อันนี้ข้อยคิดว่าแม่ง ปุ่มเป้ามักเบ่งหั้นนะ มันบ่แม่นเดะมันยางนะแข็งๆ ຮູບປັ້ນອີຫຍັງພຸ້ນລະນີ້ ໜ້າຈະເປັນບັນພະບຸລຸດຂອງຈີນໄດ້ບໍ່ ເຂົາຂຽນປະຫວັດແຕ່ແຕ່ບໍ່ເຫັນບໍ່ແຈ້ງເລີຍບໍ່ຊ່າງອ່ານ ດຽວຊິພາຍ່າງກັບໄປເນາະ ເຮົາຈະກັບไปหารถเฮาแล้วก็สิจบคลิปไว้ เมื่อกี้เฮาถ่ายแล้วล่ะแต่ว่าลืมเปิดโหมดกันสั่นภาพมันเลยกระตุก แต่ถ้าเปิดแล้วก็ภาพมันก็ยังซ่อนอยู่นะ มันมืดมันแรงแล้วเป็นจังซี่นะ อยากให้ถ่ายบ่ใดอยู่ในเขตสามเหลี่ยมคำนี่นะคอมเมนต์บอกได้เด้อ ถ้าหากว่าไปถ่ายได้ก็สิไปถ่ายเนาะ สิงโต ตอนนั้นข้อยเคยมาอยู่เข้าไปในมันละ ไปเบิ่งหนองปลาเขาปล่อยปลาตัวบักใหญ่ โควิดนี่ก็เนาะบ่ฮู้หายจักเทื่อแหม คนจีนเนี่ยส่วนหลายแม่นเขาเชื่ออิหยังวะ เจ้าแม่กวนอิมหั้นวะ ส่วนว่าศาสนาพุทธนี่คือสิมีแถวสิบสองปันนานี่ติบ่ นี่ โอ้นี่ก็พุทธคือกันเด้นี่ เนาะ นี่อันนี้เป็นร้านขายเครื่อง เขาจะเฮ็ดจั่งซี้นะชั้นหนึ่งนี่เขาจะไว้เฮ็ดเป็นบ่อนขายเครื่องอิหยังหั้นน่ะ เอาทุกคนขอจบคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้เด้อ ก่อนจบคลิปซูมเบิ่งบาดหนึ่งเนาะ โอเค จบเพียงแต่เท่านี้เนาะ